ค่อยค่อยเข้าก่อน
อีกแล้วเฮ้ยเอ้ย
อะไรก็ได้ขอขอก่อน
ไอ้กินกินซับเจอก็ได้นะจริง
โอเค หลัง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 
เฮ้ยเราจะไหนวะ
ดับหรือมาคนเดียวนะ มันอยู่บนหลังคา
กูนี่ซ่อน <laughs> กูนี่ซ่อนไม่ทันละ
สัตว์
ยันแม่เราโดนหลอยเฮี้ยห่วยหลอยเฮี้ยตั้งหนาวะ
มันมาจากไหนวะ
มันมาจากข้างหลังไอ้ตรงสะพานเลยแม่งหลอยแม่งหลอยเราไอ้เฮี้ย
อีกตาก็ได้อะ สัตว์
ปกติปะ เฮ้ยยิงค่าหกตัวต้องหกตาแล้ว
เฮ้ย
หนึ่ง ตา กูว่ากูเปลี่ยนตัวเดี๋ยวไอ้เฮียไอ้เฮียตีมันงงตัว
ตีตีในห้องนะ ไอ้ใครหนูห้องเตะเตะเตะไปเลยเตะเตะเอาไปเลยอ่ะไอ้ตีเป็นหนูห้องนี่ เฮ้ยทุกคนทุกคนกด leave party อ่ะไอ้ตีมันไอ้ตีมัน bug กดแล้วกดสี่คนเลยสิ
ยังเอ๊ะยังโอ้ยไม่กด
ไปกดคนกด ready วะ
อ้าวกดละ
เกมมันหลอนอีกแล้ว อ้าว บังคับกูงี้เลยเหรอ
โปรเทคิม เอ้ยนี่ไง fail ละตอนที่ fail เป็นนะ มันเด้งออกวันหนึ่งกดเข้าเกมแล้วเมื่อกี้มันเด้งออก อันหนึ่งนะไม่มันขึ้นมันขึ้นเหมือนกูว่า checking for update เหมือนกัน ฟังนะ เกมเฮียนี่มันต้อง อ่ะกดได้ละ
คิดถึงสไนเลยวะไอ้เฮีย
โอ้ กด What ขึ้นเหมือนกูป่ะ Your game version is out
ปาร์ตี้เราไม่โหดเกิน
Your game version is out of sync with your party if the problem มันบอกให้รีมันบอกให้ restart Fortnite
พวกปาร์ตี้เราโหดเกินเนี่ย
ลอง โหดเกินจะไม่ให้เราเล่นใช่ไหม
โหด